ช่วงนี้ก็มูฟออนจากไฮ่นาบ่ทันได้เด้อจ้าพี่น้องเอ๋ย ข้อยก็สิอยู่แต่ไฮ่นาเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้ คันแทขาดคักแน่หลายจ้า มื้อนี้ก็ไปตลาดตอนเช้าจ้าพี่น้อง ตอนสายๆ นี่ก็ยังว่าสิออกเมือนาอยู่ คลิปนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานพู้นล่ะจ้า อัดคันแทนาค่ะพี่น้อง ขาดก็ว่าแม่นเบิดซุไฮ่ คันบ่อัดไว้ก็บ่ได้จ้า ข้าวกำลังใหญ่จ้าพี่น้อง บางไฮ่มันก็ข้าวบ่ทันได้เกิดขึ้นยาวเนาะจ้าพี่น้อง ข้อยก็ต้องไปปล่อยออก บางไฮ่ข้าวมันยาวแล้ว แต่ว่าคันนามันขาดค่ะพี่น้อง ก็ต้องไปอัดไว้ปิดไว้ ชาวนานี่ก็บ่แม่นง่ายเด้เนาะ แต่ว่ามันก็บ่ยากดอกจ้าพี่น้อง มันบ่มีอิหยังง่าย บ่มีอิหยังยากไปเบิดซุอย่างดอก ขึ้นอยู่กับใจเฮาจ้า เฮ็ดไปนำสุขไปนำ มันก็มีความสุขละจ้า มื้อนี้ก็เมื่อย เมื่อยแบบมีความสุขอยู่จ้า เห็นน้ำเต็มคันนาก็มีความสุขอยู่จ้า แต่ว่าก็เมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้อง หวังว่านอนตื่นขึ้นมันสิเซาเมื่อยเองดอกเนาะ <laughs> แต่ว่าข้อยตื่นขึ้นตอนนี้ ขึ้นมาพากย์เสียงนี่พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องเบิ่มเบิ่มเบิ่มมาอีกแล้ว สิให้ข้อยเซาเมื่อยได้จั่งใดล่ะบาดนี้ <laughs> ฟ้าคือฮ้องมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง บ่แม่นสินำมาอีกซะบ่ฝนบ้านข้อยพี่น้อง ก็ดีโพดจ้า มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นสิไปตลาดก็มาอีกเด้อจ้าพี่น้องฝน แต่ว่าหากบ่แฮงปานใดดอกค่ะ ตกมาพอเฮาตกใจว่าสิได้ไปตลาดบ่น้อ ข้อยคิดว่า แต่พอฮอดตี 5 ฝนก็หยุดจ้า ก็ได้ไปขายของอยู่ค่ะพี่น้องคะ พอแต่กลับมาฮอดบ่ายโมงฮอดเที่ยงนี่จ้าพี่น้อง ฟ้าฮ้องเบิ่มเบิ่มมาอีกละ โอ้ย จะแม่นดีคักเนาะ ฝนปีนี้ก็ได้ เว้าเรื่องเก็บเห็ดเนาะจ้าพี่น้อง มีผู้ใดมักเก็บเห็ดคือข้อยบ่ ต่อให้ข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยปานใดเด้อจ้าพี่น้อง คันได้เก็บเห็ดข้อยก็หายเมื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเด้อจ้า ผู้ใดคือกันบ่คะพี่น้อง มักเก็บเห็ดเป็นชีวิตจิตใจเลยจ้าพี่น้องข้อยนี่ เวลาข้อยมีเรื่องเครียดนี่เด้จ้าพี่น้อง ข้อยสิย่างลงท่งนาหน้านี่ล่ะจ้า ย่างลงท่งไฮ่ท่งนา เวลาไปหาเห็ดคิดไปย่างไป พยายามคลายเครียดเจ้าของผ่อนคลาย ซ่อยได้แบบหลายเลยเด้จ้า มีผู้ใดเป็นคือข้อยบ่ ถ้าผู้ใดบ่มักเก็บเห็ดลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่เรื่องเครียดๆ ในสมองนี่ ลองผ่อนคลายย่างลงท่งไฮ่ท่งนา ไปหาเห็ดหาหาวเบิ่ง <laughs> คลายเครียดได้บักหลายพุ้นเด้อจ้าพี่น้องคะ ผ่อนคลายไป ถึงแม้นว่าเห็ดเฮาสิไปเก็บบ่ได้ก็อย่าไปซีเรียสตื่มเด้อล่ะ <laughs> บางคนไปหาเห็ดเก็บเห็ดบ่ได้แฮ่นแต่ซีเรียสตื่ม ข้อยนี่ได้บ่ได้ ขอแต่ข้อยได้ไป ข้อยก็มีความสุขค่ะพี่น้อง เพราะว่าในใจข้อยก็บ่ได้มักกินเห็ดปานใด แต่ว่าไปแล้วมันผ่อนคลาย มันมีความสุข ข้อยก็เลยมักไปจ้ะ ดีกว่าเฮาอยู่บ้านเฉยๆ จ้ะพี่น้อง